ใครที่ไม่อยากถูกหลอกจริงๆเนี่ย คุณเริ่มกู้เงินกับแอปธนาคารบนมือถือของตัวเองซะก่อนก็ดีที่สุด เพราะนั่นจะบอกว่าเป็นอะไรที่แสนง่ายที่สามารถทำที่ไหนตอนไหนก็ได้ และเดี๋ยวนี้สถาบันการเงินเนี่ยมีการปรับรูปแบบให้สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้มากมายบนมือถือ โดยที่คุณไม่ต้องไปสาขาแล้วก็ถามคุณก็รอไม่นาน พออนุมัติปั๊บก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของคุณ ซึ่งทุกอย่างจะจบทุกขั้นตอนบนมือถือเลย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ แอปเงินกู้จริงๆก็มีข้อเสียนะ คือว่าทำธุรกรรมกับธนาคารก็ต้องอาศัยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โดยเฉพาะสมาร์ทโฟนหรือไม่ก็คอมพิวเตอร์ ค่อนข้างจะมีความสะดวกก็จริง และข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นช่องทางให้กับเหล่าบรรดามิจฉาชีพ ได้หลอกลวงเพิ่มขึ้น ในรูปแบบของสปายแวร์หรือ call center ซึ่งมิจฉาชีพยุคไซเบอร์กลโกงเขามีการพัฒนาตลอด โดยจะมีวิธีสังเกตแอปกู้เงินหลอกลวงนะ ก็คือ เขาจะเชิญชวนคุณผ่าน SMS ผ่าน Line ผ่าน Facebook ผ่านเว็บไซต์ หรือไม่ก็โทรศัพท์มาหา แล้วจะมีพฤติกรรมหลักๆก็คือ 1. เก็บค่าธรรมเนียมค่าบริการ 2. ดอกเบี้ยแพงกว่าที่กฎหมายกำหนด 3. เขาจะไม่ได้ขอค่า statement หรือไม่ก็เลขบัญชี 4. เขาจะขอสำเนาบัตรประชาชนที่คุณจะต้องเซ็นสำรองเผื่อไว้ด้วย 5. จะมีการส่งลิงก์ส่ง SMS ข้อความมาให้คุณคลิกสมัคร 6. คำโฆษณานี่สวยหรูแล้วก็ดูเกินจริงมากๆ วิธีการสมัครสินเชื่อผ่านแอปธนาคาร ข้อ1เนี่ยคุณอาจจะต้องเลือกแอปธนาคารที่คุณคิดว่าตอบโจทย์ตัวเอง 2. คุณก็เข้าไปกรอกข้อมูลอัปโหลดเอกสาร 3. รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ หรือไม่ก็รอการอนุมัติผ่านแอป แล้วก็รับเงินโอนเข้าบัญชี ซึ่งสำหรับใครนะที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน แล้วก็ไม่ได้มีช่องทางหรือว่ามีใครให้ได้หยิบยืมได้บ้าง แบงก์ในปัจจุบันเนี่ยสามารถขอสินเชื่อผ่านแอปธนาคาร คือตัดปัญหาเรื่องกลโกงแล้วก็ในวันนี้ก็รวบรวมมาให้ถึง 5 แบงก์ด้วยกัน เดี๋ยวจะเริ่มที่แบงก์แรกก็คือสินเชื่อ Personal Cash ตัวนี้สมัครผ่าน CIMB Thai Digital Banking นะ คุณจะได้เงินก้อนอยู่ที่ 20,000 ถึง 2 ล้านบาทแบบไม่ต้องค้ำ ดอกเบี้ยก็ลดต้นลดดอกแต่ว่าคุณจะต้องมีรายได้ขั้นต่ำที่ 20,000 บาท ดอกเบี้ยอยู่ระหว่าง 18.99% จนถึง 0.99% ต่อปีแค่นั้น ในส่วนตัวที่ 2 คือสินเชื่อกรุงศรีไอฟิน จะเป็นการสมัครผ่านแอป KMA คุณจะกู้ได้ไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ หรือว่าให้ได้ไม่เกินคนละ 2 ล้านบาท ดอกเบี้ยก็ไม่เกิน 25% ต่อปี ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำนะ รายได้ 15,000 บาท อายุงาน 1 ปีมาได้เลย ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการอาจจะต้องมีรายได้เยอะหน่อยต่อเดือนที่ 200,000 บาท แล้วก็อายุกิจการ 1 ปี ตัวที่ 3 จะเป็นสินเชื่อเงินด่วน Express Loan จากกสิกร ซึ่งจะเป็นการสมัครผ่านแอป K Plus ถ้าคุณรับเงินเดือนกับกสิกรเนี่ยรายได้ 7,500 บาท อายุงาน 6 เดือนสมัครได้ แต่ถ้ารับเงินเดือนผ่านธนาคารอื่นแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีรายได้ที่ 15,000 บาท วงเงินที่ให้ก็ไม่เกิน 5 เท่า แล้วก็ผ่อนได้ถึง 60 งวด ส่วนตัวที่ 4 สินเชื่อ Speedy Loan ซึ่งอยู่บนแอป SCB Easy คุณเป็นลูกค้า SCB ขอสินเชื่อได้ทันทีเลยนะ 10 นาทีเนี่ยรู้ผล โดยที่คุณไม่ต้องส่งเอกสารใดๆเพิ่ม เขาจะให้สูงสุดที่ 1 ล้านบาท และตัวสุดท้ายตัวที่ 5 สินเชื่อกรุงไทย Smart Money ก็สมัครผ่านแอปกรุงไทยเน็กแล้วแหละ เขาจะให้เป็นสินเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งให้ได้ก็ไม่เกิน 5 เท่าของรายได้แล้วก็ไม่เกินคนละ 1 ล้านบาท ตัวนี้ใครที่ไม่มีบัญชีเงินเดือนกับกรุงไทยก็สามารถทำได้นะ แต่ว่าคุณแค่มีรายได้ 30,000 บาท ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ประกอบการนะเขาให้วงเงินคุณได้เยอะถึง 500,000 บาทเลยนะ โดยที่ไม่ต้องค้ำทุกกรณี เน้นเลยนะถ้าเกิดว่าคุณกู้แล้วเป็นหนี้เนี่ยก็ควรจะมีวินัยในการชำระคืนกันด้วย ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ